อย่าเพิ่งใจเย็นๆ
ปั๊บ
ได้ลบปะ
กูเก็บคอ
ไม่ลบไม่ลบอันนี้
ไม่ได้ลบ
สวัสดีครับวันนี้พวกเราช่อง
สองตลอดการ
จัว
MeeKhao
Channel
ผ่านคือ
พบกับ Vanguard Format V-Standard
ล็อกอันล็อกอันล็อก
ไม่เหลืออะไรแล้วสุดเล็กยิงเก่งเล็กยิงเล็ก
ระหว่าง อะไรวะ
ออราเคิลซิสเตอร์
ยิงเก่ง ไอ้เหี้ย
เก่งที่สุดไหนเลย
Oracle กับ
โอ้ เอา
เกรดเนเจอร์
เรดเนเจอร์ที่คนนี้เขาบอกว่า meta
ชื่ออะไรนะ แรงกว่า
ไหนคุณโชว์ให้ผมดูหน่อย
ฟอสมันเยอะแล้วอ่ะ
ผมจะกลับไปโพลาริสแล้ว
เอ้าคุณทำไมคุณกลับกอก
เนี่ยมันเสียบ้านหนึ่ง
ได้ข่าวว่า
เร็วจัง
เสียบ้านหนึ่ง
ได้ที่หนึ่งนี่ครับ
ล็อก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 
ใช่ผมได้ที่หนึ่งครับ
เอาก็ลงลงไอ้นี่ไปทีจั่วไง
แทบแทบแทบ
โอ้โห
โอเค
ทำไมแม่งเป็นอย่างนั้นล่ะ
ไปล่างไปล่างสามพันแมน
แอคเป็นแอคอะ
เออรู้ป่ะ
ความหนึ่ง ทิ้งแม่งเลย
ต้องสองตัว
ไป
ยิงทีเดียวหงายสองไอ้เพิ่มมาหนึ่ง
เอาตัดเชิญ
เปิดสี่เรียง
บรึบรึบ
ถูกป่ะ
ใช่พี่โอ้ยโคตรเก่ง
โอ้โห สมการสมการมา
เจ็บปวดรวดร้าว
โดนโดน
เฮ้ย เริ่มก่อนว่ะยังไงวะ
แพ้แล้วว่ะ
ใส่ไว้ให้โกต้นเกมไอ้เหี้ย
เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยห้ามกาดไปนี้
เปลี่ยนสอง
เดี๋ยวเล่นไม่ได้
เริ่มก่อนเปลี่ยนสี่
เอ่อ
ฮะ
เปลี่ยนสี่
เชี่ยแล้วเด็กนี้บังคับลงห้าลงห้าเหี้ยโดนยิงรัวๆร้องไห้
ตัวสามแม่งเลย ล็อกให้หมดเลยสัตว์ทำไมมันเนียนวะโอ้ยตึงไอ้เหี้ย
เริ่มก่อน draw
ไม่มีคนอื่นแล้วเหรอ
ก็ไม่กูอยู่เนี่ยอีไปเลยเออสองหมื่นเจ็ด
เรียงไว้ยังไง
ไหลจั่ว
อ่าจอสาม
ทิ้งมือจั่ว
อ๋อ
อีกใบหนึ่งไว้ล่าง
ผ่านแล้ว
เข้าเทิร์นดอ
พีจีก็ได้
ไลท์
ฮิวไม่ได้
โก โกโก้
บวกห้าพัน
โอ้โหนี่มันล็อกห้า damage เพื่อ
บวกปืน
คิวตัวเริ่มจั่ว
จัว
ควิกซิล
บวกหมื่น
เราก็พยายามหยุดด้วยนะ เกะกะอยู่
สิบแปด
อันนี้ อันนี้
สามสิบแปดบวกสิบห้าสามสามกับสามแปด
แปดพันแค่นี้แหละ
เข้ามาเลย
ฮิวพลังแวนผ่าน
โอ้ยเกียรติดึกจัว
แปดหมื่น
ตอนนี้นะน่าจะน่าจะไม่ต้องยิงแล้วนะ
ฮิวเร็วไปเปล่า
แอซิด
ดีเอ็นไปเลย
สองหมื่นห้า
แอซิด
สามหมื่นแปด
ยังมี GS อยู่ครับ
อ่าผ่าน
โดน
ยุคนี้เขายังเจียซิอยู่เหรอครับ
ตัว
เฮ้ย ผมเจอนกแก้วผมแล้ว
ขอข้ามมาก็ได้มั้ง
ได้ตัวตีแรงมาด้วยพี่
จริง
โคตรเข้มตูม
โอ้โหเยอะเลยวะ
ครบ มีครบทุกร่าง
แล้วมันก็ยิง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 อยู่เลย
ไม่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 ถ้ามันไม่นี่กดกดป่ะกดเทค
เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่เรา
กดกดกดคุยอะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยสัตว์
มีท่า
เกียร์สาม
เอ้ย เจอโม่สองตัว
โดน โดน
จัวหงายหงายหงาย
โดน
เว้ย
เอ้าทำไมเป็นตัวเนี้ย
โดนโดน
เอาเกียร์สามไปสองใบเลย
ไม่มีเสพตัวเสพอยู่ข้างหลัง
โอเค
ตัวเสพโดนล็อกไปก่อน
ไลท์
ตัวไหนมี skill อะไรบ้าง
ในทิกเกอร์บอกว่าพันแถบตัว
ไลนกแก้ว
คาร์บัสหนึ่งเปิดเจ็ดหยิบเกียร์สาม
โอเค
จั่วจั่ว
ตูม
จั่วสองจั่วเป็นจั่วสามเลย
ตัวสาม
ก็ได้ยิงจั่วหนึ่งไอ้
เดี๋ยวนะ อ๋อแต่มันให้มือต่ำด้วยว่ะ
มือตึงมือศูนย์ตลอดการ
เปิดเจ็ดหยิบเลโอพาร์ด
ตัวสาม
รีเวิร์ส รีเวิร์สจะเอาปากกาเมจิกมา
แล้วมันจั่วเยอะจังวะ
ก็ยิงจั่วหนึ่ง
เขียนตาขอบตาแล้ว
ได้โม่ตัว
จั่ว
ได้โม่ตัวหนึ่ง
ปากกาแดง
ลง
จริง
เดี๋ยวตามไป
เปิดเจ็ดหยิบดีคอร์สสับกองแล้วกันครบแล้ว
มึงจะเจอ
ครบแล้ว ครบสี่ตัวแล้ว
มึงเจอแล้วเปิดก่อนเปิดเจอใส่กูให้ชนะเกม
ต่อให้แอซิดโจมตีใส่แวนการ์ดสิบสอง
กดก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปเผลอหยิบดีเอ็นแต่เกียร์สามหมดเด็กแล้วแหละเดี๋ยวหยิบฮิวทำไม
ทีพลังคลิ เด็กใส่ฟอนต์จะบอกคลิ
เชี่ยต่อให้เหรอ
โนกะ
โอ้ยเกียร์หนึ่ง
ดาเมจเช็คเข้าเทิร์นจัว
ผ่านละ
คนนี้บอกว่าอะไรนะ DN ตีบวกห้าพันเลย
ไลท์มอคค่า
แวนตีบอกว่าต้องต้อง
สกิลโกโก้
โอเวอร์ลอด
ดีเหรอ
ถูกไล่ทับ
ตีป่ะ
มอคค่ากับโกโก้คือแค่อะไรวะชื่อ
ไม่กาดตัวมือ
ก็มันชื่อ
มอค่าโกโก้
มือสี่ลงไปบวกห้าพันมือสี่ลงไปบวกห้าพัน
คอทิฟเฟิล
ครั้งละ
สกิล เปิดสาม
อะไรเห็ดทัฟเฟิลอ่ะ
คอหนึ่ง
ชื่อมันขนมทุกตัวเลยเหรอวะ
เป็นดีเอ็นไง
กี่คีไอสัตว์
ใช่ชื่อชื่อตระกูลซิสเตอร์เป็นขนมทุก
ทีเดียว
พลังอะไร
ตัวเลย
พลังสี่หมื่นสาม
เรียงไว้ top ใช่ไหมที่เหลือเรียงไว้ top
ที่เหลือเรียง top
โนกะ
บูทไปเลยห้าหมื่นหนึ่ง
โอ้ย คุณโดนเรียงท็อป
เฮีย ไปดูถูกว่าเป็นขนม
ฮิว
skill
ร่างนี้ไม่เป็นไรละ
เลสมัน เช็ค top ใบหนึ่ง
ยิงพี่ไป
สบายใจ
ร่างนี้สบายใจ
ไว้บนหรือไว้ล่างก็ได้ ถ้าไว้ล่างเลือกตัวหนึ่งบวกสามพันเลือกไว้ล่าง
โอเค ยี่สามสามสาม อันนี้สิบแปดยี่สามสามสาม
จิ้มสามพัน
เฮีย
สี่สามแปดนี่หว่าพลังนี่
เก้าพัน vanguard
เฮียโกโก้ตีมาแล้ว
มอคค่านี่มอ
ยูพลังแรง
อ๋อ
คค่า
กาด
อันนี้มอค่าอันนี้โกโก้
เฮ้ยมันฮิวได้แล้วเว้ย
แย่ละ
เออทำกาแฟอยู่เนี่ย
เข้ามาเลย
โถแบตตีสามที
เช็คฮิวพลัง rear
เออมันตีสามที
เอ้ย ฟื้นฟูอ่ะ คีพลังแวน
ปวดหัว
มันต้องทิ้งก่อนใช่ไหมพี่
ผลัก trigger ออกไป
ทิ้งก่อน
ทิ้งก่อนมันจะบวกหมื่น
สตาร์ทสิบสองเพราะปัดเศษสามสิบสองต่อแปดยี่สิบ
มันจะบอกหมื่น
ตูมเหลือไดเดียว
ผลัก trigger ให้แล้ว
ยี่สิบปล่อยปล่อยเลย ปล่อยเลย ฟอนต์
กองจะหมดแล้วต้องตีทีละไดประหยัด
จบ turn
ตัว
พลังอะไรวะ
ไลท์
ฮะสิบสาม
เลโอ
มา
ยี่สามสาม
พาด
แล้ว
สามห้าหมื่นสาม
รีเวิร์ส
รีไดโลกาด
รีเวิร์ส ไอ้กาดไอ้สัตว์
จัวโอ้โห
แล้วก็เอาเลโอพาดรีเวิร์สไปล็อก
พลังนี่
บอกว่าอะไรครับ
ข้อหนึ่ง
เปลี่ยนผล trigger เอ้ยไม่ดิ
อธิบายเทคหน่อยครับขอเทคเต็ม
สบายได้ใช่ไหม
ได้ได้มันใช้
หน่อยครับ
เปลี่ยน trigger เป็นทุกชนิด
อืมห้าหมื่นสาม
เป็น unit เป็นออเดอร์เป็น trigger
รู้สึกว่า ruling มันเยอะนะครับ รู้สึกว่าเป็นการที่ ruling แม่งยาวไปทาง
ใช่ครับ ruling มันเยอะมาก skill เรโอพาด counter blast หนึ่งโม่
ยูกูได้ท่าแล้ว
พลังนี่ มีสองทิกข้างนี้ทิกหนึ่ง
อ่าใบนี้จะแยกไว้ก่อนนะครับ มันบอกว่าไอ้ตลอด turn เนี้ยการ์ดที่ถูกโม่จะถือว่าเป็นการ์ดสามประเภท
ข้างนี้แวนตีไปสามที ยี่ห้ามีไลท์หนึ่งสามห้าสี่สามสี่หมื่นแปด
เปลี่ยนไปครับ
อ่าประเภทแรก
สิบแปดยี่สามสามสามสี่สามห้าสาม
เป็น normal เปิดห้า call สองใบ
เออ
ได้อะไรดีๆไหม
เฮีย
เฮียแม่งยิงเทีย
call
รู้แล้วทำไม
กู
สองใบ
เขาถึงใส่รีพอร์ตพี่ดีเอ็นมันแรงเหรอวะ
ดีเอ็มันแรงกว่าใช่
เพราะว่าเรียมันตีได้แค่นั้นเลย
ใช่ เผื่อต้องตีอ่ะ เจอบาเด็กไม่ยิงดีเอ็มันก็ดูคุ้มกว่า
กูรู้แล้ว เจอไอ้นี่กูจะไม่ไล่อื่นแล้วอย่างรีเวิร์สกูจะฟาร์มช่วยเดียว
แล้วก็ประเภทที่สองเป็น
รอเลยรอเลย
อ่า trigger
จบแล้วเหรอ
Vanguard ได้รับ text con บอกว่า
ยัง
เป็นในข่าวเธอเดียวจนเลย
แจกแถวหน้าบวกห้าพันแล้ว van บวกหนึ่งคริ
หรือจะเล่นไปก่อนนะ
แล้วก็สกิ skill ที่สาม
เอาโฟมเมดไปลงเรีย
แล้วแต่พี่ไงแล้วแต่
ได้ Accel
ดีกว่า
อ๋อ
จั่วหนึ่ง
เวลามันยืนเองคนนี้มันก็จั่วรัวๆ
จากนั้น skill มาลงไปนี้
ใช่
counter blast หนึ่งเก็บสองใบ
โคตรขึ้น
ต้องต้องอีนี่ต้องอยู่อีนี่
เพราะไม่งั้นรีเวิร์สไอ้นี่แม่งมือไม่ยอม
ถ้าเก็บเป็น ถ้าเก็บเป็น
ใช่
ต่ำกว่าสี่แน่นอน
trigger unit หนึ่งหรือว่าเป็นไอ
ดีดีมันรวย
unit หนึ่งใบ
โหดว่ะเด็ก
search เกรดสองอันนี้เป็นทุก unit
แต่สู้เกียร์ไม่ได้นะ
โอ้
ไม่รู้บอกสู้เกียร์ไม่ได้
search เกรดสอง
เข้มเกิน
ว่ารีเบิร์สสามดูแล้วเอามายิงไง
บึ๊บ
จริงพี่มันดีเอ็นมันผมว่ามัน
จากนั้นกลายเป็นนี้บวกห้าพัน
ใช่
ใช้แค่รอบเดียวอะรอบหลัง
จริงถ้าถ้าเรา damage น้อยเราก็เราก็ล็อกช่องเดียวตีเรื่อยๆสองทีสองทีสองทีเรื่อย
ไม่มันบังคับล็อก
มันตี
โมโลเบรฟ
ตั้งแต่ไหนครับ
อะแต่ถึงที่หนึ่งไง
เฮ้ย
ดูชื่อเดี๋ยวคน
แต่ถึงที่หนึ่งล็อกก็ล็อกแค่ตัวเดียวก็ลุกได้ครั้งหนึ่งไง
ไม่ใช่ แล้วไคโด
มันรับบังคับล็อกหมด
ลง
ไม่ก็ลงตัวเดียวไง
ไม่ลงตัวเดียวไงใช่แล้วตีสองร้อยสองที
ก็ฟาร์มมือ
ฟาร์มได้
มาดิไอ้ฟอส
ลงมาดีโม
อีกเกมหนึ่ง
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เลือกว่าจะจะเอาไงดำหรือ
มึงเล่นด้วยสามฟอนต์อีกเหรอ
soul charge
โคตรโหด
เลือกไงดำ
ถ้าเมื่อกี้กูได้ไม่ไฟไม่ดับมึงโดน
skill วันนี้ soul blast หนึ่ง
ตรงกลางจะมีฟอยล์ใบหนึ่ง
ชี้ใบนี้บวกหมื่นใบนี้เห็นโม่ไปหนึ่งรอบบวกห้าพันชี้ใบนี้บวกหมื่นจบ turn ตาย
เด็กนี้คำเส้นทางเท่านั้น
สองหมื่นห้าสอง cri Vanguard
ไว้หารีเวิร์ส
โอม
กูขอเอากลับมาได้ไหม
เปลี่ยน
เอามาเอา
กูไม่
สี
มา
ได้ห้าวเลย
พิกเซนหนึ่งใบสามหมื่นเก้าสองลูก
อ่า ไอ้เหี้ย
แถวหน้าบวกห้าพันอันนี้เห็นโม่ไปหนึ่งรอบบวกห้าพัน
เอ้ย
ได้อยู่ แต่เด็กคนละสไตล์กับดันเลดเลยพี่
อันนี้อันนี้เจมบวกหมื่นเป็นหมื่นห้า
ใช่
อันนี้บวกหมื่นไม่มีการ์ดอยู่ในช่องคอลัมน์เดียวกัน
ดันเลดคือแห่แบบไม่คิด
โอเค
ใช่เพราะกูรวย
อ่ะแค่นี้ละ
อันนี้แห่ไปเดี๋ยวล็อกไม่ครบเดี๋ยวซึม
แล้วบวกคีย์อะบวกคีย์ด้วยนี่บวกคีย์
มันบวกคริ
อืมสองลูกเข้า
ตอนแรกจัดแบบไม่ใส่ไอ้เหี้ยเนี่ย
สองลูกเข้า
อืมสามหมื่นเก้า
รู้สึกยังไงก็ไม่ได้เล่นหนีหนีรีเวิร์สอะก็จน
สามหมื่นเก้าอันนี้สองหมื่นห้า
ไม่ถึง
เกินอะเออ
สองลูก
พลังไม่ถึง
ไม่ถึง รู้สึกไม่ถึงแน่ๆไอ้เหี้ยนี่ยังไงก็ถึง
เลโอพาด เกียร์สามโอ้โหได้เกียร์สามสองใบ ไม่เป็นไร
ได้โหดนะครับ ได้โหดนะครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสามโจมตีใส่ vanguard
ควิกชิล
ดีแล้ว
นี้สองหมื่นสอง van
โอ้ยมันกันซีทุกเกมเลยเว้ย
มึงใส่แค่สองแปดใบไปแหละ
ที่เหลือ
อันนี้จะบวกห้าพันด้วยตอนกด skill
กูก็สงสัยเหมือนกันมาตัว
เฮ้ย
อ่ะที่เหลือเท่าไหร่
ไหนดีวะ
หน้าสามแบบก็ต้องสิบสิบเอ็ดใบอย่างต่ำนะ
ที่เหลืออันนี้จะเป็น สองหมื่นสี่สองหมื่นสองหมื่นสี่สามหมื่นสี่เลนนี้สามหมื่นสี่อันนี้สามหมื่นสอง
เราจั่วได้แล้วอย่าไปกลัว
ใช่ ตอนนี้เกียร์สามด้วยพี่ปัญหาแล้ว
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้คือมึงกดที่สองเกต
อันนี้
ปล่อย
โอเค
โนทิกเกอร์
อันนี้ตีสามหมื่นสองฮิตมี skill ชี้หนึ่งคนบวกหมื่นได้
เครียดเลียงเลียงเลียงกองเอาไปเลี้ยงก่อน
เข้า
ชี้ไปนี้บวกอีกหนึ่งหมื่น
ต้องเรียง นี่เปิดกี่ใบอะ
นี้ตีสี่หมื่นสี่ตูม
เปิดหนึ่งใบ ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
สามพันสามพัน
แล้วก็ skill จบเมื่อจบ turn
เดี๋ยวคนนี้ไหลด้วยลืมอีกที
วันนี้ตายถ้า
เฮ้ย มีไหลด้วยเหรอ
ถ้ากดมาจาก skill นี้แล้วเป็นชื่อ
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
นี้ตายจะได้จั่วหนึ่ง
ไม่เลี้ยงไม่พัก
ไม่เอาไป
ไม่ไหลโดนไม่โดนไม่ไหลโดนไฟเบิร์นตีดิ
skill นี้เมื่อตาย counter blast หนึ่ง search หน้าเหมือน van โอ้ย
โอ้ย
เลโอผ่าน reverse
โนกะ
ปากกา
เกียร์สาม
คิคิคิ
เมจิก สีแดง
คิคิคิ
ไล่
เกียร์สามที่ขอร้อง
งั้นติก Battle Sister
เอาเธอจั่วก็ได้
Reverse Format อ่ะ protect ก่อน
อือฮึอืม
อันล็อกด้วยครับอันล็อก
เอาละเอาล็อกบึ๊บบึ๊บบึ๊บ
จากนั้น skill ของมอคค่าถูก ride ทับ soul blast หนึ่งดู top สองใบ ใบหนึ่งขึ้นมือ อีกใบหนึ่งจะไว้บนหรือไว้ล่างก็ได้ เลือกไว้ล่าง
แห่แม่งเลย
โตมันน้อยดีวะ
โมโห อะไรนะ
โตมันน้อยดีวะ
Call Format
เล่นไปเล่นมา
skill soul blast หนึ่ง
ก็บอกแล้วถ้าขาดโซล่าใส่จะโบไปนั้นอ่ะ
van ติด sister จั่วสอง
ไอ้พอมันไล่ถูกปุ๊บมันขาดเลยไอ้นี่ถอยไอ้นี่โซอีกหนึ่ง
ถ้าชุดหน้ามาฐานจีจะได้รีพวกที่นี่พี่
Call
จริงพี่
ไม่ไม่เคยรีเลย
มอคค่า skill
เอ้าจุดหน้าฐานจีถึงเวลาเลยนะ
rest เช็ค top หนึ่งใบ
สุสานโอ
ไว้บนไว้ล่าง คิดแป๊บ
เข้าเลย
คามุซูซาโนะ
ชี้พลัง
โอ้ยขี่พลัง
เลือกไว้ล่าง
สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสามสิบสองห้าม เซนตีห้ามห้ามเซนติเนล
skill Battle Sister
ห้าม
ป่ะ
ไม่ห้าม
skill
normal
ไม่ไม่ห้ามไม่บอร์ดบอกเขามี
vanguard speed
อุ้ย
บอร์ด
หนึ่ง
ต้องเขาต้องเขาไม่มีบอร์ด
โอ้แล้วโลก
ทิ้งมือใบหนึ่ง
เหมือนจะไม่บวกห้าพันด้วย
อ้าว
เฮ้ย
เก็บสาม
แล้วขอ
แต่ที่มี
ทำอะไรครับ
แค่หมื่น
skill แต่ที่มี
ทำอะไรครับ
อ
skill
แอ่ซิสสอง
า
อาทิตย์ไม่ได้อีกอาทิตย์ไม่ได้ดี
gauge ใบถัดไป
อ๋อเออ
ดู top ตามจำนวน Battle Sister ที่ชื่อต่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบ
อาทิตย์สองเกต ต้องรับเส้นห้าแล้วโดนละโดนสวน
รับเลย
รับหมดอ่ะ
แล้วเราสามคืน
เดี๋ยวเขาเจอล็อกห้าตีเลีย
จั่วห้าใบ ล็อกห้าจั่วห้าใบ
เรียงลำดับตามใจชอบ
ล็อกห้าตีเลียว่ะท่าเนี้ยสูตรนี้
โอ้ยเราห้าตีเลียชัวร์
เดี๋ยวสูตรนี้ล็อกห้าตีเลีย
เชี่ยกูโดนเรียงกอง
อยู่ด้วยกันก่อน
เรียงไว้บนไว้ล่าง
ยังไม่พร้อมผมยังไม่พร้อม
แล้วจากนั้นสามารถล็อก
เฮ้ยเมื่อกี้เรียงยังไงบ้างครับ
แป๊บอ่ะหนึ่งใบล่างห้าใบบน
อย่า
ห้าใบหมด
แล้วสามารถล็อก
ล็อกห้าไม่ได้ โอ้โห
ทำไมไม่ได้อ่ะ
Battle Sister ที่ชื่อต่างกี่
ต้องล็อกชื่อไม่
ไม่
ใบก็ได้
ซ้ำ
มั่นใจตีตีหนึ่ง
ล็อก
เลือกล็อก
ล็อก
สี่แมน
ต่าง
สามใบ
ตีบูตีเลีย
จะได้จั่วทั้งหมดตามที่ล็อกไป
เปิดห้าใบ
อืม
จั่วสาม
รู้จักเอลโมป่ะ
จัวสาม
อ่ะ เทคคอน
อันนี้เรียงอ่ะ
เชียร์
เอาสอง
แบทเทิลซิสเตอร์ทุกใบห้าพันตามการ์ดล็อก
หนึ่งใบใต้สองใบบน จั่วสองใช่ไหมล็อกสอง
ตอนนี้มีล็อกอยู่สามใบ
ล็อกต้องล็อกไม่ได้ชื่อซ้ำ
วางไงวาง
อ๋อรู้ต่อเลย
เออล็อกชื่อซ้ำเนี่ย
อ๋อ
แผงหน้าก็บวกหมื่นห้ากันแล้วกันคิดง่ายๆ
อ่าแผงห้าหกหมื่นห้า
หมื่นห้ามีอันเดียวพี่วางสองอันทำไมวะ
เอาล่ะโอเค
เปลืองไปไหมเปลืองไปไหม
อยู่ข้างหรือเปล่า
สองหมื่นเจ็ด vanguard
สองพันเจ็ดรู้ top กี่ใบครับ รู้ top
เขา
เอ๊ะ
กี่ใบ
เขาเขาเลี้ยงไว้
เฮ้ย
สองใบ
เขาไว้บน
โนคาโนคาอยากได้ทีวี
perfect guard ก่อนแล้วกัน
ฮิวฮิว
พลังพลัง
เลือกทิ้งเลโอพา
ฮิวฮิว
เหนื่อย
ปล่อยแล้วกัน
ขี้พลัง
ว้าดีคอร์ส
second check ฮิวพลัง
สิบสี่บวกหมื่นยี่สิบสี่
โอ้โห ได้ฮิวด้วย
สามหมื่นสี่
เรียงไว้เรียงไว้
อยู่ข้าง
เรียงไว้
ยี่สิบสามสิบสี่สิบ
สิบ
เราต้องไปเคลียร์กระดาษ
ห้าสิบ
turn นี้มีการส่อง top
แล้วช็อตนี้เราต้องรับแล้ว
ห้าสิบ
หรือรู้ top หรือ
โนคา
เรา
ค้น
โนค
ต้องเคลียร์เราต้อง
กอง
า
บวกห้าพัน
เคลียร์กระดาษ
ทิ้งโอ้
เป็นสิบสี่สิบสี่
โอ้
ไฟดับ
บวกหมื่นห้าสองหมื่นเก้า van ขอสองหมื่น
เราเคลียร์กระดานอยู่ดิ
สองหมื่นเก้าขอสองหมื่น
เราเคลียร์ไม่เต็มที่
dam เดียว
ถ้าได้อยู่ดีได้สามได้สี่ใบเลยนะ
อันนี้สอง dam อันนี้เท่าไหร่
สี่ใบปล่อยชื่อซ้ำไว้พี่
อันนี้บอกว่า
ไม่มันมันเหลือตัวเดียวอยู่ดี
เทคช่องเรียหรือช่องการ์ด ถ้าบนถ้ามี sister ชื่อต่าง
ตูม
สามใบ มันบวกห้าพัน
จบแล้วมันฮิว
แล้วก็ถ้ามือสี่มันบวกอีกห้าพันแล้วก็เทคแรกมันจะบวก shield ด้วยห้าพัน
ไม่ต้องลงอะไรก็ได้นะ
มันสรุปบวกเท่าไหร่นะ
เออ ก็คือบวกหมื่นตามที่เห็น
โอเค บวกหมื่นบึ๊บ
อืม
ไม่ต้องลงก็ได้
อันนี้การ์ดก่อน
หรือหรือถ้าเอาหมดบอร์ดออกมายัดไม่ได้อีก
อย่างนี้
อืมส่วนนี้สอง
เฮ้ยได้นี่ว่ะ
trigger
โซบาแล้วก็กดกดยิง
สองคลิ
สองคี
สอง trigger สองคลิอ่ะ
ยิงจั่ว แล้วก็
เออ คนเป็นงานว่ะ
ตีตีโซบาสองทีหมดบอร์ดเลยห้าใบอืมซึมอ่ะ
วางให้ก่อนวางให้ก่อน อ่าสอง trigger เนาะ
ลงไหวนะ
ทีเดียวว่าพี่กดทีเดียว
แล้วก็ปล่อย
ก็ยิงทีเดียว
วางให้แล้วก็ปล่อย
ได้อยู่ step
heal trigger พลัง vanguard
ฮิวได้
นี
ฟื้นฟูหนึ่ง damage
่
มันเล่นเป็นวะ
ยัดเอลโม่ late game ได้ใช้
ความหนึ่งความเนี่ยแหละ
อืมเข้มเข้มผ่านผ่าน
อืม
unlock คือ
ดีคอร์สดีกว่า
final turn โอ้ยยอมยอมยอม
เฮ้ย
ไหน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 
เอาว่ะ สองไปหก
มันยิงเกรดสองป่ะเกรด
อีสองไปหก
ไหนขอลอง
สองลงไป
stand and draw
หน่อยสองไปหกเนี่ย ขอลองหน่อย
ยิงยิงยิง
ไลเลโอผ่าน reverse
ตัวหนึ่ง
โอ้ย ไม่มีที่แล้ว เอาไปที่แล้วกัน
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ ล็อกมาครับ
วางไว้ไหนเดี๋ยวฝากหน่อย
ตบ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 
Accel ตัวหนึ่ง
สองหมื่นสาม
จากนั้นล็อกเป็นการทุกประเภท
สบายยิงยิงยิง
ยิงยิง
การที่โม่ทั้งหมดเป็นการทุกประเภทใน
ยิง
turn นี้
ไม่กล้าไอ้สัตว์
ยิง
คาร์บาสหนึ่งโม่
โอ้
อ่าดีแยกไว้
แย่แล้วไม่มีดีคอร์ส
เปิดห้า คอสองใบ
ความหนึ่งทิ้งหนึ่ง
ทีบีหนึ่งทิ้งหนึ่ง
โหอย่างเข้ม
ไปดีเอ็น
อย่างเข้ม เข้ม
นี่แหละเดี๋ยวจะยัดเถอะหน้า
นี่ดีกว่าพี่
เออเออเดี๋ยวหมด
เข้มมาก ไอ้น้อง
ตูมยิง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 
เข้มกว่าโกโก้และมอคค่า เฮ้ย
ไอ้ที่นี่เอาโซบะนี่ออกได้
เดี๋ยวเจอเอสเปรสโซ่
อ๋อเออว่ะ
เข้มของจริง
เออจะได้มีสองตัวให้เลือกเล่นเทอหน้า
เข้าเลย
ตาหน่อย
ตัดสิ
โอ้ยไม่มีไร
ทีนี้ก็บอดจัง
แล้วก็ได้รับหนึ่ง accel
แย่แล้วคอร์ส
ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรเรา
ปึ๊บ
โอเค
เราฟาร์มเราให้เขาทำ
มีให้
ตัวหนึ่ง
เรื่อยๆ เราล้างทุก turn
เราล้างบอร์ดแห่มาแห่มา
แล้วก็แถวหน้าบวกอีกห้าพัน
ที่เหลือเลี้ยงไว้บน
แถวหน้าบวกห้าพัน
ที่มึงจั่วไปอ่ะ มึงก็ต้องเอามาลงใหม่หมดอยู่ดี
เปิดท็อปใช่ เอาขึ้นมือ
พนักงานทำความสะอาด
แล้วก็ skill วันนี้มาลง counter blast หนึ่งเปิดเจ็ด
ไอ้เหี้ยถ้าเอา
ไม่ยอม ไม่ยอม
แบตคู่นี้ไม่ห่างเกินเลยลงห้ายิงห้าไอ้เหี้ย
แถบแถบดูไปล่างได้สัตว์
counter blast หนึ่งเปิดเจ็ดหาเกรดสามกลับขึ้นมือ
อุ้ยแต่ถ้าเราไม่มีโซเราก็จะใช้อ๋อตัวนี้มันไม่ขอในโซ
บวก สามพัน
ไม่ต้องขอ
มันถอดตัวเองทิ้งเลย
ใช่
สามพันแวน
บวกสามพัน
มาหนึ่ง
ล็อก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 จั่วห้า
ยัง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 ไม่ล็อกยังไม่ล็อก หกชื่อ
ต้องไลฟ์เองว่าตอนนั้นของกู
ห้าหก
น่าจะต้องไหลก่อนแล้วควรจะเปิดหาก่อน
เออ
เอาสามใบก็พอ
จริง
จัดหน่อย
เปิดหาสองตัวแล้วพี่
สามใบเองเหรอ
เดี๋ยวก็ล็อกทิ้งอยู่เปิดแม่งลงเยอะ
เอาสามใบ
แต่แต่นี่มันจะไม่จั่วนะมือมือถ้าไม่เปลี่ยนตัวต้องดู
ตี
มือเยอะเกิน
เออว่ะ
ช่างแม่งไม่ต้องจั่วหรอก
แต่ไม่ต้องจั่วหรอกผมว่าเอาฟอสดีกว่า
สองหมื่นเจ็ด
เรียงไปแล้วเหรอ
เรียงเรียงบนหมดเลย
นี่ลงงี้
เรียงบนหมดเลยวัดเปล่า วัดเปล่า
โอ้ย
เฮ้ยเขาไม่อยากได้ไฟว่ะ
น่าปล่อยเฮียมึงไม่เรียงคีมาตีกูหรอกกูรู้
เฮีย
ไปเลยแล้วกัน skill ไปนี้โม่
แต่ทีเขาที่
เท่าไหร่อ่ะ
เลือกชาร์จ
เอ้ย
ไม่ได้ไงดำ
ต้องคีพลังต้องคีฝั่งนี้
อืม
อีกทีโม่
สิบสี่
เลือกชาร์จ
มีได้ยี่สิบสี่
ไม่ได้ไงดำ
บวกหมื่นห้า
ไปเลยโอ้
สามเก้า
หนึ่งสอง
ไม่สนใจแล้วอู้โอ้ย
อีกข้างเท่าไหร่
บวกหมื่น
อย่า อย่าให้กูรอด
บ้าไปแล้ว
ค้ำเลยดีกว่าเรา
หมื่น
สิบเก้า
จะฮิว
อย่าให้กูรอดนะ
ยี่สิบเก้า
หมื่น
ยี่สิบเก้าบวกสิบห้าสี่สี่
อย่าให้กูรอดนะ
โนกาด
เอาไป
อืม
อันนี้ตีข้าง
อย่าให้กูรอดนะ
แถวหน้าบวกอีกห้าพัน
สองทีเหรอ
เออ
สองทีตีข้ามด้วยเหรอตายก็ได้
เอาไปไม้เอาไป
เอาตีทีเดียว
โอ
บูมบูมบูม้
ยมันอยากให้
บู
ไอ้
กูฮิ
บู
นี่คงไม่ต้องใช้มั้ง
วเหลือเกินจั่ว
มันบวกคีปะนี่ไม่มี
จั่วฮิวหรือจั่ว
เอ้ยมีอยู่
ไม่มี
ฮิว
มีอยู่มีบวกขีอยู่บูมแบนบวกขีแบนบวกขีเอา
อยากอยากดูเหมือนกันว่าจะตายไหม
ทำไมกูต้องพยายามขนาดนี้วะเฮีย
อันนี้ลุกปะเนี่ย
ตูมเปิดเจ็ดหยิบดีเอ็น
เอาไม่มีคิงคองด้วยว่ะ
ตีสามหมื่นสองฮิตเทค
เสร็จเลย
หากี่คอร์ส
ดีคอร์ส
หาได้อย่างเดียวด้วย
แล้วมันไม่ทิ้งอะไรใช่ปะ
สามหมื่นเจ็ด
ไม่ทิ้งได้เลย
โคตรโหด
สามหมื่นสองฮิตเทค
ตัดหรือเปล่า
สองหมื่นกับห้าพัน
เปิดอีกเปิดอีก
สองหมื่นกับห้าพัน
เอ้ยมันไลฟ์เลยเหรอ
สามหมื่นสองนี่
ไหลเลย
อ๋อฮิวสองหมื่น
จบแล้วนะไม่มีแล้วนะ
อืมสองหมื่น
หยิบหยิบอีกหยิบอีก
โอ้ย
งงอะไรงง
ตีตีตี
ทำไมทำไม
อะไร
เจอสองตัวทำไม
สามหมื่นสอง
เฮียเด็กรีกองไอ้สัส
ตัวนี้มันตีแรงเอาลงไปข้างหลังลูก
เข้าไหม no trigger
งกเลย
ชี้ไปนี้บวกหมื่น
เอาไรเหรอ
ไหลเลย เอาฟอส
ตี อันนี้จะเป็นสิบสองยี่สิบ
เราฟอข้างหลังอะ
เปิดอีก
สอง
เปิดอีก
อันนี้การง่ายการ
ดีเอ็นดีเอ็นหยิบดีเอ็นเอาเฮ้ย
ไว้อย่างนั้นแหละ
เฮ้ย
อยู่อย่างนั้นแหละ
ทำไมไม่หยิบดีเอ็นอะ
ไม่เอาอยู่อย่างนั้นแหละ
ตียี่สิบห้า
ไม่หยิบมึงได้ออกอยู่ดีนะเว้ย กูตัดเหลี่ยมขึ้นมาก่อนเอาเดียนขึ้นมาก่อน
อยู่อย่างนั้นแหละ
การง่ายก็การ
ตูม
แตก
โดน โดน
ตีไปนี้บวกอีก
เรื่องดีไอ้
โดน
หมื่นโอ้โหยตีสามหมื่น
เหี้ย
ตูม
เจ็ด
ชีวิตจริงทั้งสนาม
ยิงเสร็จคู่อ่ะยิงเสร็จคู่อ่ะ
ยิงเสียบคู่
No trigger
ยิงเสียบคู่
โอ้โห
สองหมื่นสาม
ไม่กาด ไม่กาดไอ้สัส
แวนตี
ไม่กัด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 
อูม
ชี้พลัง
ยี่ห้าสองคลิ
ทุกอย่างที่เว้นนั่นนี่
กูบอกแล้วไอ้ดีเอ็นกลับมานะ
จริงด้วย
เดี๋ยวลุกกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ลูกสี่ตัวตอนนี้
สี่หมื่นสามสองที
กี่ได
สองไดสองไดสองที
มันสองไลท์หมดอ่ะ
ไปเหี้ยรวยอยู่แล้ว
คิดแป๊บนะ
ได้ฟอนต์ลูกออหุย
โอ้ย
ยิงมากไอ้สัตว์กูถามก่อนนะ
ยิงยิงยิง
ยิงยิงยิง
ตัวไหน
ทำอะไรได้บ้างอ่ะไอ้นี่
พี่จี
พีจีได้เช็ค
ไปก่อนเลยบวกหมื่นคุยอะไร
ดอทิกเกอร์
ได้ทิกเกอร์บอกห้าพัน
พลังนี่บวกหมื่น
มึงอ่ะไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลังแวนอยู่ต่อไปแล้วกัน
มันเยอะจังวะ
เช็คชื่อก่อนเช็คชื่อก่อน
โจหนึ่ง
เข้มจัดเรดเมย์
ฟอนต์โอ้โห
โอ้ยเมื่อกี้ผมน่าเก็บดี
โอ้ย
เดส
แถวหน้าบวกหมื่นห้า
แต่ไม่เอาก็ได้
ตายแล้วไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
โอเค
เท่าไหร่
โซบัสห้าสกิลของกอริลล่าอู
แล้วโซ่ก็ไม่ครบปะล่ะ
้
ฮิว
เก็บเด็ก
ลูกออปึ๊บปึ๊บปึ๊
เส้นห้าเส้นห้า
พลัง
บปึ๊บปึ๊บ
เส้นห้าครับ
แวน
เก็บเด็ก
ปึ๊บปึ๊บ
ฮิวอุ๊ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทิ้งหนึ่งทิ้ง
ยิงสอง
โอ้ย
หนึ่ง
ได้อย่างนี้
ยังอยู่อีกเหรอ
ผมว่าใบนี้สักใบไหม
สี่หมื่นสองฮิตเทค
ลุกได้กิฟ
ชี้พลัง
ชี้ไปนี้บวกอีกหนึ่งหมื่น
ฟอสสองได้ปะ
หมื่นหมื่นให้เขาหน่อย
อาตีมีสามไดส์บวกไปหกหมื่นเจ็ดหมื่นสาม
ไม่ช่วยแล้วมั้ง ติดช้าไปอ่ะ
ชี้นี้บวกหมื่นอันนี้เมื่อกี้บวกหมื่นด้วยแป๊บนึงกูกูบวกหมื่นไม่
ผ่านแล้ว โอมอันล็อกอันล็อกอัน
พอแล้ว
ไม่พอแล้วเหรอ
ล็อกอันล็อกอันล็อก
กูไม่พอแล้วอันนี้มันบวกไม่เป็นไร
โคตรโหดเลยพี่ เด็กมึงแม่งเยอะจัดชอบเด็กแม่งพัน
ตี
เจมันเจมันฟังมันพัง
บอร์ดได้
อันนี้เป็น
บอร์ดได้ไหมไอ้เบิร์ดพังบอร์ดชอบเลยพังโหดเลย
สามหมื่นเจ็ด
สองหมื่น
ไว้เตียงนี้แหละมึงไม่ต้องไปไหนหรอก
เฮ้ยมันดูได้อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย มันโชว์ว่ะ มันโชว์ว่ะ
สี่หมื่นสองไอ้สี่หมื่นเจ็ด
อันหนึ่งทิ้งไปหนึ่ง
ตายตายตาย
โอ้ยโจทย์ไปนะครับ
กอริลล่า
ถ้าโหดจัด